เออดูไว้ดูไว้
จัดไปหนึ่งพก
Give me a sec!
โอ้ยมาแล้วตัวนึง
มึงเดินตามใครเมื่อกี้
พี่เต๋าไง
โอ้โห
ไม่ใช่ผมพูดตามนะจู
เต๋าพาหลอนอ่ะ
Anyone else enjoying this? There he is!
เฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วง
Lurker!
อือมาไม่พักด้วย
จับอยู่
Our base won't hold, even with these weapons.
บอกแล้ว สหรัฐปล่อยไวรัสไง
Neuro's missile cover is critical. We have...
ดีอาร์หก
ใส่ไม่ได้อะต้องเปลี่ยน
Alright, Megamind, what do you got for us?
บอร์ด
Bridge is too exposed, hill is too steep.
มาแล้ ว
We go through town.
ซื้อไว้ก่อน
น้องๆ
Fuck that! It's full of Zeke!
เคย fuck that เหรอ
No, he's right. The town has a stone-cutting factory with a lift.
อ๋อสะพาน
It'll take us right up to the fort.
สะพานสะพานเบอร์ลินเนี่ย
สะพานพระรามแปดอะ
Swarm must be close now.
น้องๆ
Let's make this fast.
สะพานข้ามไปเมืองอะ
เบอร์ลินอยู่เยอรมัน เฮ้ยอะไรร่วงวะ
Stray's dead ahead.
สะพานเบอร์ลินเนี่ย
เบอร์ลินอยู่เยอรมันปะ
ใช่ใช่
อยู่ โมนาโก
Keep out of the cloud!
มันเป็นกำแพงไม่ใช่กับไม่ใช่สะพาน
อุ้ยเฮียไข่แม่งเดินตัดดาปืนกูอีกแล้ว สมควรตายมึง
I see a lurker!
นี่ไงล่ะสมควรตาย
Not a moment.
ผมเริ่มตั้งแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอามายิงระเบิดแต่รถตัวผมอ่ะ
ตามมาดีน้องๆ
Damn lurker, where are you?
รอด้วย
Fork in the road, left or right?
Make a decision and move.
There he is! Lurker!
Back approaching!
ใครแม่งถือปืนพกอยู่วะ
เฮ้ย รถระเบิดเฉย
โอ้ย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 สัญญาณการขโมย
There's the lift! Factory's close!
Factory เราต้องไปที่โรงงาน กูไม่รู้ว่าโรงงานอะไร
โรงงาน โรงงานขนมปังไงเนี่ย
งานขนมปังก็มา
There's a good chance no one's alive at the fort.
เบเกอรี่ เบเกอรี่ไง
I'll stay there to launch the missile cover.
อ้าว
No, we can't afford to lose you.
โดน แย่งว่ะ
ใครแย่งอ่ะ
ไม่ได้แล้ว ขาโออดไป ที่ชอบเดินกับเมียไงเห็นไหม
Shit, time to rebuild the house.
ขึ้นไปข้างบน you know
I hate zombie. I'm in the factory.
อ่า
Could also be shit.
เฮ้ยระเบิดระเบิด
Bigger they are, harder they fall.
เหมือนจะมีอะไรบางอย่างมาดลใจ
คุ้มกันด้วย
I see a lurker!
เฮ้ย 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 มึง มึงเห็นอะไรบ้างนัดนัด
I see the lift.
ไม่เห็นนะผมอยู่ข้างนอก
นัดนัด
The power's at the top.
Push the
ไม่เห็น
นัดมานี่มานี่
button to bring it down.
ไม่เห็น
ไหนอะ
มา นี่ดิไอ้สัตว์
Breaching charge here.
Can do.
มาตรงกูนี่
ไม่ไม่ ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยก็มาตรงกูดิ นี่ไหมน่ะ
ก็ไม่ไม่เห็นไง
น่าซีโฟนะ
เนี่ยก็เดินอ้อมมาฝั่งนี้ดี
เออหยิบดีกูหยิบไม่ได้
โอ้
เอ
เราก็ไม่หยิบอะไรก็มาไม่รู้
อ ก็กูหยิบไม่ได้ไง
ก็ ก็คนไม่เห็นอ่ะ
เอา
ไม่รู้
แล้วตรงนี้มี Barrett นะครับ
เอาเองน้องๆ
ก็คนไม่รู้อ่ะ
Beautiful.
อืมใหญ่
ก็บาเลต บาเลตผมมาทิ้งไว้ไงเอากดแล้วนะ
Here comes the...
เฮ้ย
Quiet! They don't know we're here.
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดดิ
กดแล้วผมอ่ะ
ยังวางป้อมไม่เสร็จเลย
ใช่ตัวนี้มากดอันนี้กดเอาไว้ตัดเฉย
ยังไม่ได้ ถึงเก้าเลย
มาเด็กครับ
ๆนี่เนี่ยมากดตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยเครื่องนึง
เฮ้ยเดี๋ยว
Got some defenses.
เอาไม่ว่ากดตรงนี้เครื่องตัดอ่ะมันคนละเครื่องเห็นไหม
fifty cal ready to rip.
ใจเย็นน้องๆ
โหแล้ว แล้วไม่มีใครมาคุ้มกันผมเลยนะ
เฮ้ย
Defense kit right here.
ดี
Our grid is switched on.
เอายังพร้อมยัง
กดเลย
กดเลยนะ
กดเลย
อืมพลังพลังน้ำใบทำอะไรก็มัน
มาดิน้องๆ
เฮ้ยนั่นมันวิ่งไปโคตรเร็วเลยโอ้โดนมาเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมไม่มีใครมากดช่วยผม
เฮ้ยนี่ฝั่งผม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 
ไม่มีใครกดช่วยผมเนี่ย
กดไปดิ
Who wants to find out if those saws work?
แต่ เอ้ยข้างหลังเข้า
Switch him off!
ยิงยิงขายิงขา
They shall not pass!
โอ้ฝั่งนี้ ยิงให้ด้วยฝั่งเนี้ย
ยิงให้อยู่แล้วน้องๆ
เป็นก็ได้ยิงปืนคกหน่อยดิ
เดี๋ยว
ปืนคกปืนคก
ไม่ทันละ
ฝั่งนู้นเยอะว่ะ
Anyone else enjoying this? Frag grenade!
They're here! Light them up!
โอ้ยควันออกปากปากปืนแล้ว
They shall not pass!
Can somebody figure out how to get it moving?
อะไรครับหน้า
There he is! Lurker!
โอ้ยเชี่ยเป็นเชี่ยอะไรมันอยู่ใกล้กูเนี่ย
โอ้ยเลือดจะหมดแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ลูก
They're fucking climbing!
Lurker's dead! I got it!
มาเดี๋ยว
แล้วพวกคุณมีป้อมปืนพวกคุณก็ไม่ยิงกันนะ
You made me mad! Meds, anyone?
เลือดจะหมดด้วย
มาซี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 
Anyone else enjoying this?
อย่าเกาะล้อรถอย่างนั้น
ตรงนี้เต็มเลย
Heads down!
อย่าเกาะล้อรถอย่างนั้นมันไม่ดี
We've got one down! Help them!
อืม มาดิ มาดิ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ แดงละกูแดงละกูแดงละ
ผมก็แดงผมก็แดงตั้งนานแล้วนะ
They're fighting up! Hit them!
โอ้ยฝั่งนี้ก็ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แม่งเอ้ยหมดทุกอย่างเลยว่ะ
กระสุนอยู่ไหนวะกระสุน น่ะ
Shall not pass! Not dead yet.
กระสุนอยู่ตรงนี้
Reload!
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
Hey, quit that shit and get on with it!
ไปอย่าปืนพกอยู่แหละ
เออตายตายตาย กระสุนขอกระสุนหน่อย คุ้มกันข้าด้วย เฮ้ยตาย แต่ตายมั้ยน่ะ
บอดบอดบอด
ไม่รู้ไม่รู้แต่รู้ว่า ยิงอยู่ อ้ายมันเยอะจังวะ
ฝั่งนี้เต็มเลย
The bull's on his way!
โอ้ลาไม่ ดีเลย
Reloading here!
ไม่
Hey, quit that shit and get on the lift.
Don't let your team member die!
ใครโดน
โอ้ยตายผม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 เจ็บผมเจ็บเฮ้ยดมสามเลยพี่ ไปดันช่วยทัน
Got what you need, right here. Come on,
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
up, let's go!
ใครเกิดอ่ะ
ผมหลุดอ่ะ
Stay on your feet this time.
เอ้า เวน เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่จอยจอยจอยมา
ต้องเปลี่ยนปืนก่อน
ได้
They shall not pass!
Hey, quit that shit and get on the lift.
โอ้ยเฮีย
Stop it!
กูยิงไม่มีนี่อยู่
ผมหลุดออกจากที่พี่
ไม่ไม่จอยได้
เข้าไปที่ไหนอ่ะ
แต่ผมไม่ได้ตายพี่ ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยเกือบตาย
เฮ้ย ไม่กดไม่เข้ามาเนี่ยมันผ่านแล้ว ยิงอยู่นั่นแหละเข้ามาเลยเร็ว
ถือว่าอยู่ทำไมไม่จบสักที มาข้างหลังมาข้างหลังมา
Lurker down. Hey, hey! Come on, asshole!
โอ้
Move it! Let's go! Hit the button!
โอ้โห ยิงตั้งนานว่าอยู่ไป
ไป
โอ้
เอ็นเอ้ยผมหลุด
เข้าได้เข้าได้
Come on, Lady Luck.
เข้ายังไงอ่ะ
เอา กด alternate tab ดิแล้วที่ชื่อ พี่
We get to the fort. Get this over with.
เฮ้ยกด shift tab อะ
You'll do.
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต้อง
Let me patch you up.
เติม เติมให้ใครบ้างวะเนี่ย
เติมให้ผมทำไมอ่ะ เติมให้นู่นไง บอทอะสองคนอะ
Good as new.
Got a kick to it.
Almost.
I'm fine. Get off me.
เหมือนจะมี อีกชุดหนึ่ง
เสียงเฮ้ยหนูหนู
ชอบหาพี่ไม่เจอ
เอา
I'm reloading!
เจ็บเจอ
ชื่อนัดก็ได้จอยนัดมาก็ได้
Swarm incoming!
ฮะ
Infector is gone.
นั่นไปไวจังวะ
All you got?
ไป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 
ดูเฮ้ยดูวิวก่อน
ไม่ต้องดูแล้ว
โคตรโคตรสวยอ่ะดูดิ
มาเร็วมาเร็ว
They're all attacking one building.
เราต้องคุ้มครองตรงนี้
เฮ้ยมันมีป้อมปืนอยู่เดี๋ยวเก็บป้อมปืนก่อน
เก็บเลยเก็บเลยต้องรีบเก็บเลย
เก็บมาหนึ่ง
กู กูยิโย
เก็บมาหนึ่งขึ้นบน
Reload!
เฮ้ย
Is it safe?
Temporarily.
My God, I want to kiss you. We're good. Everybody else okay?
เฮ้ยกูกูเก็บ อะไรมาวะ
Most of us. Thank God the door's out.
That sounds like a big freaking swarm. Is the missile
อ้าวไอ้นัทไปไหนอ่ะ
แท่งๆใช่ปะ
เออแท่งๆอ่ะ
เนี่ยแท่งๆเนี่ย
It'll need reloading.
ใช่
เนี่ยแท่งๆอยู่เนี่ยหนึ่ง
พี่เก็บมา แล้ว
Do not move.
แล้วมันเอาให้เอาไปไหน
มันต้องไปวางว่ะ
Do.
You need to look at the missiles. We stole them around the...
เนี่ยให้เอาเข้าไปในนี้ ป่ะ
What's your name, man?
Gaspard.
ไม่แน่ใจ
นี่ไงพี่เอามาเอามาใส่เนี่ย
We're going to need missile cover at Marseille. Can you do that?
Absolutely.
Found some defenses.
ยิงไปนู่น
โห ชิบหายแล้ว
เนี่ยปืนใหญ่เหรอ
ไม่ได้ยิงกดไม่ได้
เฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ
มาแล้วก็ต้องยิงอ่ะ
อ๋อมันให้เราไปนู่นหรือเปล่า
Reloading here!
เออเราจะไปทันไหมเนี่ย
เอาจริงดิ
อ๋อนี่ไงพี่พี่มาทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยวกูคุ้มครองมึงได้ปะ
ได้ได้ได้ผมยิงแล้ว
All tubes packed. Let us blast. We need to find those rockets now.
แล้วยังไงต่ออ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไหน
อ๋อนี่ไงมันให้เอาไปใส่ปืนถังอ่ะพี่เอาใส่เลย
อ๋อเดี๋ยวกูเข้าไปในป้อม
เดี๋ยวผมไปเอาของก่อน
I found missiles.
นี่ไง
Taking them to the turret. Line it up and fire. Reloading.
Shit, I missed! Load up another one!
เนี่ยอยู่ตรงนี้อันนึงนะ
We're empty! Load it up for another shot! Ah, missed! I've got to light it up better!
อ้าวเวรกรรม
อ้าวแล้ว missile
Lurker, there!
เนี่ยมันอยู่ข้างในอีกอันนึงเนี่ย เดี๋ยวผมไปเอามาใส่ให้
ใส่ยัง
เอายิงเลย
All tubes packed!
ใส่แล้ว
Let's blast some!
ช่วยด้วยโอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่
อ่า
ต้อง
Load up another one!
Get this filthy!
อ๋อ ไอไอ้นัทมึงต้องเล็งให้มันตรงๆด้วยเว้ย
โอ้ยช่วย ช่วยด้วย
All tubes loaded!
นัดไม่ได้ว่ะ
อะไรพี่ เนี่ยมันเหลืออีกอันนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงต้องไปดูปืนให้กูว่ามันตรงยังอ่ะ ดูหลังปืน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยของกูมีหน้าที่ยิงอย่างเดียวเว้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยเลือดจะหมด ทำให้ด้วยทำให้ด้วยพี่ผมเลือดจะหมดแล้ว
That will keep me going.
ไหนอะดูยังไงอ่ะ
ก็ไอ้นี่ไง ตรงตรงขาวๆอ่ะเห็นปะ
เออ
ให้มันตรงแดงๆตรงกระพริบอ่ะ
Line it up and fire!
เข้ามาทำไมวะบอท
ดูตรงไหนวะเนี่ย
Someone switch him off! It's a screamer! That's enough out of you!
I'm reloading!
ไม่ได้นี่ เดี๋ยวนะ
Let's go! Aim and take the shot!
I'm in a flow state.
เออผม
มึงมึงมึงยืนดูให้กู มึงยืนดูให้กูก่อนนะแป๊บนึง ยืนดูตรงนั้นนะ เดี๋ยวกูลองบังคับดูดิ เอาเอาตรงกลางก่อน ตรงยัง
มา
ตรงปะ
ซ้ายซ้ายหน่อย ซ้ายซ้ายอีก อีกนิดนึง เอาลงหน่อยลงหน่อย เอออ่าอ่ายิงยิง
Aim the goddamn thing and fire!
ยิงแน่ใจนะ
ยิงแน่ใจยิงเลย
Oh, look at that!
ซ้ายซ้ายซ้ายบนซ้ายบน
ซ้ายซ้ายอ่ะ อ่านอีก เอาลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
All kills Let's blast some.
พอยัง
อ่าซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายอีกซ้ายอีก เอออ่าขวาหน่อยขวาหน่อย ยิงเลย
นี่นะ
ยิงเลย
Come on, point and shoot!
โอ้โหผมผมจะตาย
Oh, look at that!
เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
Dead on!
เอ อ
เหลืออีกสองอัน อุ้ยมันมาเต็มเลย ช่วยด้วย
หลบหลบหลบ
ผมหากระสุนก่อนนะ
Need more ammo!
โอ้ยเหี้ย เหลืออีกอันหนึ่ง
โอ้ เหลือสองอันดิ
ไม่เหลืออีกจุดนึงอ่ะ
Shall not pass!
พี่มีกระสุนอยู่ พี่มีกระสุนอยู่เร็วๆ
อ้าวพี่ พี่ไปเติมโอเค
ไม่ใช่ไปเลงไปเลงให้กู
ใส่แล้วใช่ปะ ขวามันเหลือสองอันนะ ขวาขวาขวา
เหลือ
เหลือสองอันพี่สองอันขวา พอ พอแล้วเอาขึ้นหน่อย
Let's go!
อ่าซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
Take the shot!
พอพอพี่ยิงเลย
We're empty! Load it up for another shot!
โดนไปนะนัด เมาไปแล้ว
เฮ้ย
Load up another one!
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขวาหน่อยพอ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 มีกระสุนไหมเนี่ย
เอ้าไม่มีแล้ว
เดี๋ยวผมหากระสุนให้
โอเค
นี่ไงกระสุนมีอยู่ มันเหลือสองที่เวลาหมดแล้วไม่ทันละ
Taking them to the turret.
ได้อยู่มาเร็ว
Who's got the missiles and why aren't they loaded?
โอ้แม่ง
Frag grenade!
อ่ะเรียบร้อยจริงเลย
Packed! Let's blast some zinc!
กดดิ กดคลิกซ้าย
อุ้ย เอาโดนโดนโดนเดี๋ยวอีกอันนึงพี่
ไปเลยไปเลยดิไปเลยดิ
ซ้าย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  กดหัวลงหน่อย ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
Let's go! Aim and take the shot!
ขวาอีก
ได้ไหม
เดี๋ยวผมขึ้นไปเลงข้างบนมันต้องเลงข้างบน
Help! They're breaking through!
โอ้ยเลงข้างบนไม่ได้อีกกู เอาลงอีกพี่ ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยพอพอพอ
พอยัง ยิงนะ
มีกระสุนไหมเออยิงเลย
Load it up for another shot!
อุ้ย
โอ้ยไอ้ดัด
ต้อง
I missed.
ต้องขึ้นอีกนิดนึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไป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 
Switch him off!
ไอ้เหี้ยแม่งร้องอยู่บนหัวกูด้วย
Screamer!
มาหาแม่งเลย
Reload!
หากระสุนก่อน
เจอกระสุนอยู่ แป๊บนึง
โอเค
Okay, that's better.
พี่ใส่เลยเดี๋ยวผมยิงให้
โหโคตรเปลืองเลยอะ
Why aren't I've got missiles making a run for the turret!
โคตรเปลืองเลย อะ
Anyone else enjoying this?
ยิงข้างหลังให้ด้วย
All shields loaded.
โอ้ยเอาขึ้นหน่อย ไม่โดน
พี่ยังไม่เอาขึ้นอีกเหรอ
มึงอ่ะมึงเป็นคนปรับไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ใช่ตอนแรก พี่ยังไม่เอาขึ้นอีกเหรอ
เออ
ยิงวะ
ได้ละได้ละได้ละ แม่งเอ้ย
Gaspard.
Go.
ยาก อยู่นะ
We'll take it from here. We'll hold them back as long as we can. I'll wait for your signal, then unleash my little fire demons.
พี่ต่อไม่ อยู่เหรอ
Yeah,
เดี๋ยว
that's just weird, man.
มาแล้วเหรอ
ได้
I've been up here a long time.